สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile นะครับ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะ ของเจ้า Vivo วาย สิบเก้า เอส ซึ่งเป็นมือถือรุ่นใหม่นะครับ ปัญหามันเดิมๆนะครับก็คือนะ นะครับ เวลาเราจะปิดเครื่องนะครับ มันจะให้กดปุ่มเร่งเสียงแล้วก็ปุ่ม power พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สามนะครับ ถึงจะสามารถปิดเครื่องหรือว่า restart ได้ มาครับ มาเริ่มดูวิธีการแก้ปัญหากันได้เลยนะอย่างแรกนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะ พิมพ์ตรงนี้นะครับนี่ครับ พิมพ์ที่ช่องค้นหาคำว่าปุ่มนะครับปอปาสระอุ ไม้เอกมอม้า สังเกตตรงนี้นะครับ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้นะ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำทีละขั้นตอน กดเข้าไปเลยนะครับ จะกระพริบอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนี่ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้นะครับ กดไปเลยครับ นี่ครับ พอถึงหน้านี้นะครับ แสดงว่าเรามาถูกทางนะ อีกหน้าหนึ่งนะครับ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้ นี่ครับ สังเกตตรงนี้นะครับ โดยปกติเครื่องที่ซื้อมาใหม่นะ มันจะติ๊กอยู่ที่เปิดใช้ Google Assistant นะครับ ให้เราเลือกไปด้านบนนะ นี่ครับ เลือกเสร็จนะ สังเกตนะครับ สัญลักษณ์นะ ลองปิดดูครับ นี่ครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแบบธรรมดา ใช้ง่าย ปิดเครื่องรีสตาร์ทก็ว่ากันไปนะ ต่อมานะครับ กรณีที่เราจะใช้คำสั่งเสียงใช้ตรงไหนนะ ให้เรากดปุ่ม Home แช่ไว้นะครับ เปิด YouTube
กำลังเปิด
เห็นไหมครับ เครื่องก็จะทำการเปิด YouTube ให้เราเลยนะ ตรงนี้นะ เปิด Facebook
โอเค
โอเค เห็นไหมครับ นี่ครับ ง่ายไหมครับ ปุ่มนี้นะครับ ใช้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่ม Home นะครับ ใช้เป็นคำสั่งเสียงนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ